สวัสดีค่ะดิฉันอัตติออซูซานนะคะ และอย่างที่สัญญากับคุณผู้ชมเอาไว้ ว่าจะพาคุณผู้ชมไปเสาะหาสถานที่ที่แปลกประหลาดบนโลกใบนี้ และวันนี้ก็เช่นกันค่ะซูซานพบที่ที่แปลกประหลาดอันนั้นแล้วนะคะ และซูซานกำลังจะพาพวกคุณไปนะคะ ครั้งแรกที่ซูซานเห็นพวกเขาซูซานมีความรู้สึกว่าพวกเขาแปลกประหลาดแตกต่างจากพวกเรามากค่ะ แต่พอซูซานมองไปที่ตาของพวกเขาแล้วนะคะ เยี่ยมมากค่ะ วิเศษมากจริงๆค่ะ ซูซานก็รู้ทันทีว่าใช่พวกเรา เหมือนกันค่ะ ตามซูซานไปสัมผัสชีวิตของพวกเขาใกล้ๆกันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะซูซานค่ะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
20 บาท
ได้ยินข่าวกันหรือเปล่า แล้วหงก็จะเข้าไปในเมือง
ทำไมล่ะ
เล่าหงเข้าไปในเมืองอยู่บ่อยๆนี่มาหอย
เดี๋ยวมาหอยรู้ว่าอยากให้เราของมาฝากค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น คราวนี้นะเขาไม่ได้เข้าไปที่เมืองตีนดอยเหมือนเคย เขาไปไกลกว่านั้นอีกเขาจะไปทางใต้โน่น
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่า
นี่ เล่าหง แกไปหาท่านจีมิดาแล้วหรือยังวะ อย่างนี้เราหงก็
อย่างนี้เราหงก็โตเป็นหนุ่มแล้วสิ เมื่อวานอ่ะยังเห็นตามจะดึงอยู่ต้อยต้อย วันนี้โตเป็นหนุ่มซะละ ดีจริงๆเลย
ก็ไม่ดีขนาดนั้นหรอก พ่อจะให้ไปกรุงเทพอ่ะ
แม่ครับ ตอนนี้ลามาอยู่กรุงเทพได้ก็3 เดือนแล้ว ลาสบายดีครับ เออ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แม่ครับ ซัมเมอร์เนี่ยลาคงได้ปิกบ้านนะครับ อาจารย์น่ะเปิ่นฮื้องานนะครับ แล้วก็เปิ่นฮื้อซื้ออุปกรณ์การเรียนนะครับ มี pencil 3,500 rubber 6,000แล้วก็ รูเลอร์แหม7,000นะครับ แม่ช่วยส่งตังมาให้ลาจิมนะครับ ฮักแม่ ลงจื่อ น้องรบสุดที่ฮักของแม่ครับ
ต่อไปหัวข้อที่ 25 นกกระเต็นเล่นสวาทธรรมชาติของนกกระเต็นเนี่ยจะยกขาสูงขึ้นเวลากระทำเพราะฉะนั้นความหมายของท่านี้ก็คือฝ่ายชายจะต้องยกขาของฝ่ายหญิงให้สูงขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็สอดเสียบองคชาตแบบท่าหงส์ร่อนมังกรลำหวังว่าคงยังไม่ลืมกันนะก็คือเยื้องทั้งซ้ายขวาหมุนควงแล้วก็ดำดิ่งลงไปต่อไปหัวข้อที่ 27 ข้อนี้กาดอกจันขีดเส้นใต้แล้วก็ไฮไลท์ไว้ด้วย ท่วงท่าเนี่ยนะมีความหมายต่อบุคคลที่ไปไม่ถึง ลองนึกภาพตามเพื่อความเข้าใจเสือขาวที่ดุดันมุ่งตะครุบเหยื่อ ฝ่ายหญิงก้มโค้งคุกเข่ามือเนี่ยยันพื้นเอาไว้ส่วนฝ่ายชายต้องยังไงชักช้าทำไมรีบคุกเข่าเตรียมประจันบานซะ สอดเสียบองคชาตเข้าด้านหลังทันทีโดยมือจับสะโพกของฝ่ายหญิงเอาไว้ดึงเข้าผลักออกเพื่อเพิ่มกำลังเสียดสะท้านบดขยี้กระแทกกระแทกดึงเข้าผลักออกดึงเข้าผลักออกบดขยี้สอดเสียดกอดจูบดูดดื่ม
ครับสวัสดีค่ะนี่ด่าฮอตไลน์สายด่วนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมีปัญหาครับ
มีปัญหาอะไรคะ
ผมชกไม่ตรงเป้าครับ
ชกไม่ตรงเป้าเป้าใหญ่หรือเป้าเล็กคะ
พอดีพอดีครับ
เป้าพอดีพอดี ไม่น่าเป็นปัญหามากมายนะคะเพียงแต่คุณตั้งสมาธิให้มั่นหายใจเข้านับหนึ่งนะคะหายใจออกนับสองอะค่ะหนึ่งสองตั้งสติดีๆนะคะเตรียมจับเป้าหมายให้ดีๆนะคะไปเลยค่ะ
แต่ผมไม่มีแรงครับ
ไม่มีแรงนะคะอีกปัญหาของคุณคือไม่มีแรงไม่เป็นไรค่ะปัญหาข้อนี้แก้ง่ายมากค่ะขอแนะนำผู้สนับสนุนช่วงนี้ของรายการเรายาดองซิวอเรตค่ะรับรองว่าใช้ดีจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมรู้ว่าผมรักคุณหญิง
เธอแสดงความรักต่อฉันด้วยวิธีการเช่นนั้นน่ะเหรอ
ผมไม่รู้ว่าเป็นการสมควรหรือไม่ แต่ความรักมันมีอำนาจเหนือผม ความรักมันรัดรึงตรึงใจผมอย่างที่สุด มันทำให้ผมหมดสติ
เธอแสดงความรักของเธอในยามที่ไร้สติเช่นนั้นเหรอ เธอไม่รู้หรอกเหรอว่า ไม่มีการกระทำอะไรที่จะทำให้เธอเสียใจในภายหลังเท่ากับเวลาที่เธอได้ทำลงไปในยามไร้สติ
แต่ผมรักคุณหญิง ผมก็รู้สึกอัดอั้นตันใจอย่างที่สุด ผมไม่รู้จะบอกคุณหญิงอย่างไรดี ผมไปอยู่ในที่ที่ถูกต้อง และสมควร ผมรู้ดีว่า ความรักมันมีอำนาจเหนือผม ความรักมันควบคุมผม
คำพูดของเธอก็คงจะถูกต้องทุกคำ แต่อีกประเดี๋ยว เราทั้งสองคนจะต้องลงไปจากภูเขาลูกนี้ ไปเผชิญหน้ากับฝูงชนผู้เคร่งครัดในศีลธรรมจรรยา เธอจะต้องสนใจการศึกษาเล่าเรียนของเธอ ส่วนฉัน มีหน้าที่จะต้องพักติดต่อท่านเจ้าคุณตามฐานะภรรยาที่ดี และเราจะต้องจากกันในไม่ช้า เธอเชื่อหรือว่าสมาคมมนุษย์จะยอมรับกฎธรรมชาติที่เธอยกขึ้นมากล่าวอ้างได้ อำพร โปรดเชื่อฉันเถอะ เธอต้องเผชิญกับความเป็นจริง ความเป็นจริงเท่านั้นที่จะพิพากษาโชคชะตาของเราได้ อุดมทัศนีที่เธอกล่าวอ้างอาจจะงดงามยิ่งกว่า แต่หากไร้ค่าในทางปฏิบัติเสมอ